กูบอกแล้วไงหัว
ไม้เนี่ยนะ
ไหล
มึงขายไหม
แล้วเป็นไง
ไม่กูคาบไว้ใส่ของกูแล้ว
หาบ้านเขาจอด
ไอ้อันเนี้ยเล็กดีว่ะแบบผิวอ่ะไอ้ไม้อันเนี้ย
อ่ะพี่เบสมาแล้วเหรอพี่
อะไร
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไม่ไอตอนเมื่อกี้ถามว่ากันแตกพี่มีเยอะไหม
หมดหมดเลย
หมดเลยเหรอ
เขาไปไม่จ่ายตังค์เขาเนี่ยเขามาเก็บตังค์ให้กูแหละ
หมดเลย
หนึ่งสามหกห้าผมจ่ายไปแล้ว
เขาเลขเลขหนึ่ง
ร้อยเท่าไหร่นะ
ไอ้ที่นี่กวนตีนต้องมีแวะตลอดนะไอ้เฮียยอดอ่ะ
ร้อยสามแปด
ผมไม่ได้เบิ้ลเครื่องนะ
ต้องมีต้องมีแวะตลอดนะ
ลืมเลยลืมเลย
ไม่เป็นไร
อันนี้
แต่มันเบาลงนะใช่ปะ
พี่จิ๋วฝากมา
ว่ามาว่ามาว่ามา
ไอเด็กใหม่ไม่ใส่
มันไม่น่ารำคาญ
ไม่ใส่กางเกงขาสั้นปรับห้าแสนโอนเข้าแก๊งด่วน
ดีนะ
เมื่อวานมีใครนะเมื่อวานมีใครนะ
แล้วพี่จิ๋วบอกว่าพี่จิ๋วบอกว่าถ้าให้กูเข้ามาทวงเมื่อไหร่จะเป็น สอง เอ็ม
เอ้ยเมื่อวานใครนะ
รู้ตัวนะรู้ตัวนะไม่ปรับเลยปรับเลยเพราะว่าดื้อ
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตโอนก่อนเลยไอ้ใช่ใคร
แบบนี้
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
เหี้ย
เดือดดิ
ปิดปิดปิดไม่ก็พี่พูดพอดีว่ากูลืมใส่เกงอ่ะ
โดลงเร็วเลยเอ้ยโดไม่มีความพร้อมเลยเว้ย
เอ้ยโดมันเตรียมตัวไหมเนี่ยโดโอโดมือ
โดมือเหรอโอ้โห
ไว้ก่อนเลย
ไม่ไม่ทำตามกฎแก๊งพี่จิ๋วบอก
ไอไอไอโดเองบอกไปดิว่า
นมโซด
ว่าแบบผมใส่ตั้งแต่วันแรกที่เข้าแก๊งเลยครับพี่
อันนี้มึง
มอสไอ้ดัส
รีบเลยใช่ไหมเนี่ยน้อง
ที่รู้นะที่เหลือ
ผมไม่รู้ว่าพี่พี่พี่เป๊พาไปใส่
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครเขาเบิ้ลรถอ่ะ
เฮ้ยเสียง
เสียงโคตรดัง
เกิน
ผมไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
พี่เป็นรอดโดยเว้ย
โอ้ย
ไอ้บ๊อบ
มอสเดี๋ยวไปตัดเกียร์ด้วยมอสแต่งเกียร์เสร็จแล้วตัดเกียร์ด้วย
ใช่
โอเคครับพี่
ทำหน้าเบสด้วย
ทำรอเลยทำรอเลย
ใครโดนตำรวจลากไปด้วยวะนะ
ตำรวจชนกู
ไม่มีเกี่ยวนี้ไม่เกี่ยวนี้
ตำรวจเลยไหมพี่
เอ้ยเดี๋ยวพี่เรียกเอาไหม
พี่รถล็อกนะพี่พี่ลงไม่ได้นะ
เกินนะพี่
เองคิดว่า
กดให้ก่อนแล้วกัน
ไอ้ครบยังวะ
คนเลยมั้งพี่
ใช่
อยากยิงปืนว่ะไอ้เชี่ยมันเห็นได้ไงวะมืดชิบหาย
ไอพี่บ๊อบมันดื้อจัดเลยว่ะสุพัฒน์ไม่อยู่เฉยเลย
แหน position พี่บ๊อบรอบนี้อยู่ในไหนวะในคุกเหรอ
ดูดิเนี่ยเบิ้ลเครื่องอยู่น่ะ
เห็นไหมนะบนเขากังหันนะไอ้บ๊อบมันยืนอยู่บนเขากังหันนะมึงเห็นไหมน่ะ
ปืนฉีดน้ำต้นพี่พี่ก๊อต
ไอ้บ๊อบมันยืนอยู่บนยืนยืนอยู่บนป้ายเขียว
รอบนี้น่าอยู่บนไอ้นั่นบนไอ้นั่นบนคุกอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะพัดเอ้ย
ไอ้นมสดไฟแรกไม่ทันนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะนมสดนะ
ตื่นอะไรครับไฟมันตก
พี่ก็ขายกันโพด
ใช่เหรอนม
ไฟตกมันตกนานเนาะน้อง
มันเพิ่งตกครับ
ไม่เอานะ
ตกประมาณสองทุ่ม
พี่เป๊ปไม่เอานะพี่ไอตัวนี้มันมีขว้างตลอดเลยพี่อะ
ไอโดเหมยละไอโดเหมยละไอโดเหมยละเว้ย
ยอดยอดหลังนี่เดี๋ยวเคลียร์กันหน่อย
ไอ้นมไอ้นมไอ้นมไม่ใส่เกงขาสั้นเหรอ
เอาดิพี่เวทพี่จะเล่นมาเชียร์
นมนี้ปรับห้าแสน
ปืนอันนี้ปืน
ไม่ใส่เว้ย
ใส่แล้ว
เอ้ยมึงมึงโฟกัสครบครบเพลิงบนบนไม้ของ
เฮ้ยรถใครวะเนี่ยคันเนี้ย
คบเพลิงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ขอโทษได้ไหม
เพื่อนเริ่ม
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ
เพื่อนเริ่มแล้วเพื่อนเริ่มแล้วเฮ้ย
ล่วง
ขึ้นมาจ้า
ฮะ เอาเพื่อนกูนี่ว่า
ภาพมันมืดนะอย่าลืมศพเพื่อน
ล่วง
เออไฟพี่สว่างอยู่ไฟพี่สว่าง
โอ้ กูล่ม
ไปเล่นบ้านเขาเขาจะไม่มีที่กักนะใจเย็นนะ
ยาด้วยนะกินยากันเลือดด้วยกินยากันเลือดด้วย
ลุยเลยลุยเลยลุยเลยเพื่อนลุยแล้ว
โอ้ล้มโคตรนาน
ไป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 ฮาคีด้วยฮาคีด้วย
อากาศอากาศหลังบ้าน
ตามเพื่อนไม่ทันนะ ขึ้นมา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  ขึ้นมาเอาศพมากักข้างหลังตายสองศพตรงบ้านเขาขึ้นดาวเพื่อนหน่อยขึ้นดาวเพื่อนหน่อย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ตรงกลางเพื่อนตายเยอะตรงกลางเพื่อนตายเยอะ
ตายเยอะ
ศพไปกักหลังบ้าน เจ เค เอาศพไปกักหลังบ้าน เจ เค
ตาย
ไปเล่นคนเดียว
ยอมมึงแดดปะน่ะ
กินผมกิน
ไม่ตายล้มเฉยๆไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ทะลุสอง
ปืนอยู่ไหนวะไม่ตายไม่ไอ้เอ้ยยิงผ่านให้หน่อย
เฮ้ยเหี้ยหลบ
ช่วยด้วยช่วยด้วยยิงผ่าน
โอ้ไอ้เหี้ยสุพัฒน์สุพัฒน์สวยไม่ต้องทำอะไรเลยช้ามาแล้วไอ้ตัวร้ายมาแล้วรอตัวเกิดรอตัวเกิดเล่นง่าย
ตาย
กลับบ้านเขานะทิ้งแล้วนะหลังบ้านทิ้งแล้วนะ
ย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้าน
นะส่วนไปกลับบ้านเขานะ
บางจัด
มากลับมากลับ
เฮ้ยมันล้มหรือตายวะโอ้ยเฮียเคลี้ยงมาทางนี้พอดี
ต่อศพหน่อยพี่ฝากต่อศพหน่อยฝากต่อศพหน่อยฝากต่อศพหน่อย
มาต่อศพมา
ต่อศพต่อศพต่อศพหน่อย
ดึงไปดึงไปดึงไป
ติดว่ะอุ้มไม่ติด
เอออะไรมาเลยมาเลย
สวยเฮียเบลลี่เฮียเบลลี่
มึงบอกเพื่อนมารีบอบอกเพื่อนรีบอมึงบอกเพื่อนรีบอดิ
ทางซ้ายเยอะ
ไอ้ยอดมาเออสวยสวยลิ้นสวยตาตุมตามจับแต่ไม้เว้ยตาตุมตามอ่ะสวยตาเบลลี่สวย
เฮีย
สวยปืนมันเล่นสวย
ขอออกหน่อย
ปืนนู้นเล่นสวย สวยตาเบลลี่ ถือไม้คู่โป้ง ตาเบลลี่ สวย เออ เออโดนอนิเมะ
ไปเล่นไฟกลางไอ้ตูนเป็นปืนอะตูน
แต่กูเปลี่ยนปืนให้เพื่อน
สวย
หลังเข้าหลังเข้าไอ้แมน ไปเล่นไฟกลางไปเล่นไฟกลางเลยไปเล่นไฟกลางเลยเล่นไฟกลางเลยไปเล่นไฟกลางเลย
เอาศพออกมาดิ
ก็เกินแล้ว ตาเบลลี่สวย
กูโดนไฟชนเนี่ยเฮีย
ใครเต็มระบบวะ
ประชาชนเต็มบบประชาชนเต็มบบไม่มีอะไร
ไม่น่าประชาชนนะพี่เห็นมีศพอะ
อยู่แล้วมั้ง
เอ้ยเอฟเฟกต์ฟุ้งจัด
เฮ้ยทีหลังเวลาสั่งเปลี่ยนบ้านนะอุ้มศพเขาจากบ้านเราไปเลยนะถ้าถ้าอุ้มได้แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบอุ้มติดมือมาแล้ววิ่งมา ต้องแบบว่า
เกิดเขาเกิดพี่เขาเกิด
พี่
ชิโร่ครับมา
ใครแซงกันวะ
เฮ้ย
ไม่ตัวกูมันขาสั้นตลอดเลยวะ
ทำไมวอลรถพวดวะมึงตีกันเองเหรอ
ไหนครับสวยทิปทิป
แล้วเพื่อนตายมีคนช่วย
ทิปทิป
อ้าวพี่อาทิตย์เมื่อกี้พี่พูดจริง
ตีแล้วก็บอกว่าไม่มีใครชุบเว้ยมันแบบไม่ชุบเองมันอะเพื่อนตาย
ทุบอยู่นะ
ไอ้เหี้ยมาเช เดี๋ยวกูเล่นมาเชทั้งไฟเลยไฟหน้า
เช็คให้เยี่ยมหน่อยศพเพื่อนอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมาเชทั้งไฟไฟหน้า
ถ้าของเพื่อนเข้าวอลได้ข้างๆ
ๆรถหาครับรถหาครับรถหา
พยายามถ้าได้มาฝึกไฟตอนนี้ก็ลองแบบว่าเนี่ยดูตรงพงตรงพุ่มอะไรเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนโดนกัก
ไอ้หมอมาแล้วหยุดเลยแต่หมอเจ้ากลับโรงพยาบาลว่าเราต้องชุบปะ
เออหมอจะเอากลับโรงพยาบาล
งานได้ชุบหน้างานได้
ชุบเลย
ให้หมอชุบหน้างานได้เหรอ
อ่าวะ
ชุบหน้างานได้ดิ
เฮ้ย
หมอ
เฮ้ยไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะ
ถ้าคู่กรณีอยู่อ่ะเขาจะเอากลับพี่
ชุบเขาเลยชุบเขาเลยไม่เป็นไรหรอกเรื่องที่ชุบของสมัน
โอ้มีแค่พี่แล้วเห็น
เขาบอกชุบหน้างานไม่ได้ต้องต้องชุบกันเอง
ชุบกันเองชุบให้เขาเลย
อย่างน้อยก็มีเวท
ปากหลังไปไหนอ่ะ
ลืมด้วยเวลาสั่งย้ายบ้านใครที่อยู่บ้านเราก็คืออุ้มศพเขามาด้วยนะแบบอย่าวิ่งตัวเปล่า
เมื่อกี้ไปหก เขาผับไม่ได้เปิดวิสกี้
เดี๋ยวไฟต่อไปเขาเลือกนะ
เมื่อกี้แหลกไหมพัด
ครับอย่าวิ่งได้นะ
แหลกแต่คิดแล้ว
แหละคือกูเห็นพวกข้างสนามลืมเลย
เออตอนแรกกูว่าอยู่ทำไมมันแหลกๆว่ากูหันไปโอ้โห แม่งยืนลืมเลย
เฮ้ยพี่บามขอยาแดงหน่อยได้ป่ะพี่ยาแดงหมดป่ะพี่
ไอ้ข้าวผิดกัน
สิบสี่อันสิบสี่อัน พันยี่สิบสองเลย พี่ไอพี่เลิกเล่นแบบไอซองกินอูเหรอพี่
พอกันทีชีวิตฮันเตอร์
อีกไฟหนึ่งที่ไหนเนี่ย
กำลังเลือกอยู่เขาชุบเพื่อนอยู่เดี๋ยวเขาเลือก จะเก็บห้าสูเลยเหรอเก่งมากคน